เสน่ห์ของชุมชนท่องเที่ยวบ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา คือธรรมชาติ คือความสวยงาม มีบารายสวรรค์ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และความอบอ้อมอารีของคนอีสาน จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่วิถีชีวิตของคนในชุมชน มีปราชญ์และศิลปินพื้นบ้านสืบทอดต่อๆกันมา
เชื่อแต่ไม่ถึงกับงมงาย
ทั้งการยึดถือขนบธรรมเนียม ความเชื่อ โดยมีปราสาทบ้านปราง อารยธรรมของโบราณ เป็นประดุจศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ที่มีความศรัทธา เพราะสถานที่องค์ปรางตั้งอยู่ จะมีปรากฏการณ์วสันตวิสุวัตพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกที่ตรงพอดี ในวันที่ 21 มีนาคม และวันที่ 22 กันยายนของทุกปี ทำให้ชาวบ้านได้จัดพิธีรับพลังจักรวาลจากแสงอาทิตย์ยามเช้า เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง เมื่อนักท่องเที่ยวที่เปรียบเสมือนแขกแก้วมาเยือนถึงเรือนชานบ้านปราง จะมีพิธีผูกแขน เรียกขวัญ
อืม พอมาผูกมือถือแขนเรียกขวัญเรียกมิ่งเรียกขวัญทำไมแล้วก็เขาก็สบายอกสบายใจ ก็หายเจ็บหายป่วยนั่นแหละมีแค่นั้นแหละ <laughs>
เล่าว่าบ้านเรามีอะไรที่เด่นๆในตั้งแต่สืบทอดมาค่ะ
อ๋อ มีองค์พระปาง เป็นอารยธรรมของที่อยู่ในดินแดนของโบราณ มีเจ้าพ่อหินทับที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถไปขอพรได้สมปรารถนาค่ะ
อืม
แล้วก็มีบารายสวรรค์ เป็นบึงน้ำใหญ่ เป็นบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่รับพลังแห่งสุริยันนะคะรับพลังสุริยัน ส่วนองค์พระปางนั้นรับพลังของสุริยัน และบารายสวรรค์รับพลังของจันทราค่ะสองสิ่งเป็นสิ่งคู่กันนะคะ
บ้านปรางได้รับการพัฒนาเพื่อการท่องเที่ยวชุมชน เพื่อให้บ้านปรางนครเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีน ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนอีสานของชาวโคราช จึงมีหลายหน่วยงานร่วมพัฒนารอบบริเวณชุมชน ให้เหมาะสมสำหรับการเป็นเมืองท่องเที่ยว เพื่อรองรับผู้มาเยี่ยมเยียน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศและทั่วโลกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา พร้อมส่งให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ ที่รอทุกท่านไปเยือน ต่อยอดโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถี อันซีน ถิ่นนี้ที่ปรางนคร ณ บ้านปราง ตำบลบ้านปราง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดทริป ภายใต้โครงการ 1 เมืองท่องเที่ยว 1 ประสบการณ์ท้องถิ่น One Destination One Local Experience เพื่อเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ของภาครัฐ และนโยบายฟื้นประเทศไทยด้วยการท่องเที่ยว ทิวาพรแสนเมืองชิน ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา รายงาน